สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Thousand Storm กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับก็มีด่านอีเวนต์ใหม่ครับเป็นด่านอีเวนต์ของนามิจังนะครับแล้วก็ช่วงเวลาตอนนี้ก็จบการฉลองครบรอบ 4 ปีไปแล้วนะครับ 4 ปีหรือ 5 ปีนั้นลืมนั่นแหละก็มันก็จบไปแล้วครับ ซึ่งช่วงนี้ครับก็กลับมาเป็นอีเวนต์ปกตินะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นอีเวนต์ของนามิจังครับแล้วก็วีวีจังนะครับก็มี skill ใหม่ของวีวีจังครับแล้วก็มีนามิจังมาด้วยครับก็สามารถเปิดกาชากันได้ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาลงอีเวนต์ของนามิจัง and วีวีจังให้รับชมกันครับ ซึ่งอีเวนต์ของมันครับจะมี drop ทั้งตัวละครของนามิ drop ทั้งวีวี drop พวก skill โจมตี skill ไม่ตายครับและถ้าคุณผ่านด่านตามเงื่อนไขครับคุณก็จะได้รับพวก ของอัปเกรดขึ้นเป็น7ดาว8ดาวนะครับแต่ส่วนของอัปเกรด9ดาวนั้นคุณต้องไปซื้อตามร้านค้าเอาเองนะครับจะมีของ drop แค่ อัปเกรด7ดาวแล้วก็8ดาวเท่านั้นนะครับซึ่งวิธีการผ่าน quest ครับก็คือให้ผ่านด่านพวกนี้ทั้งหมดครับทั้งหมดเลยแค่คุณผ่านด่านพวกนี้ทั้งหมดครับคุณก็จะได้รับพวกของอัปเกรดขึ้น7ดาว8ดาวแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาลงด่านยากสุดครับของด่านนามิจังให้รับชมกันครับคือด่านที่ต้องใช้พลังถึง 180,000 นะครับ 180,000 ซึ่ง ผมแนะนำนะครับว่าให้เอาตัวละครนามิจังลงนะครับเพราะนามิจังนั้น skill ไม่ตายของมันครับ skill ใหม่ครับจะเป็นการ โจมตีธาตุน้ำครับเป็นการโจมตีธาตุน้ำนะครับแล้วก็ด่านนี้ศัตรูครับจะแพ้น้ำแล้วก็แพ้สายฟ้านะครับซึ่งนามิจังนั้นมีทั้งการโจมตีสายฟ้าและการโจมตีธาตุน้ำด้วยนะครับโอเคครับเราไปเริ่มกันเลย โอเคครับเรามาลุยกันเลยครับ ก็เกมนี้คงไม่ต้องพูดมากครับแค่ใส่ skill ใส่โกง skill ไปกันเลย ก็ใส่ skill อัดกันเข้าไปครับก็ศัตรูจะมี2กลุ่มหลักๆนะครับก็มีศัตรูกลุ่มแรกแล้วก็กลุ่ม2ก็คือบอสบิ๊กมัมนะครับแล้วก็มาถึงครับเรามาเจอกับไอ้เจ้าเสาครับเป็นเสาเรียกศัตรูนะครับเป็นเสาเรียกพวก ทหารออกมาครับก็ให้จัดการเสานี้ก่อนเลยซึ่งเสาครับก็จะแพ้ในการโจมตีธาตุน้ำนะครับก็หา skill ที่เป็นธาตุน้ำโจมตีใส่เสาพวกนี้นะครับจะได้โจมตีเข้าแรงขึ้น ก็นามิจังครับคือตัวละครที่เหมาะกับด่านนี้มากๆก็เพราะด่านนี้ครับทำมาเพื่อนามิจังเลยซึ่งถ้าคุณจะเอาตัวละครอื่นๆครับที่เป็นการโจมตีธาตุน้ำมาลงเล่นก็ได้ก็พอได้อยู่ครับ แล้วเพื่อนมันจะกด <laughs> ระเบิดพลังทำไมเนี่ย เฮ้ย บางทีก็อยากเล่นคนเดียวนะ เพราะเวลาเจอกับผู้เล่นคนอื่นเนี่ย ผู้เล่นคนอื่นมันเล่นโคตรมั่วเลย โอเค พอเสาทำลายถูกทำลายทิ้งไป ก็จะผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เพราะมันจะเรียกลูกน้องน้อยลงครับ เพราะถ้ามีเสาอยู่นั้น เสาก็จะเรียกพวกลูกน้องพวกทหารเนี่ยออกมาเรื่อยๆเลยนะ ถามว่ามองรู้เรื่องไหม บอกเลยว่าไม่ <laughs> เกมนี้จุดเด่นของเกมนี้คือความมั่วซั่วรั่วเต่งนี่แหละครับ skill น้ำแบบเต็มหน้าจอกันไปเลย โอ้ผมโดนพิษฮะ เลือดลดไปครึ่งหลอดแล้ว คือด่านนี้ใช้แค่นามิตัวเดียวครับ ส่วนวิวิจังนั้นใส่มาเฉยๆ วิวิจังมันจะเป็นสาย support ครับ skill โจมตีมันแทบไม่มีเลย ส่วนมากจะเป็น skill heal เลือดซะมากกว่าครับ ส่วนนามิจังนี่ก็เป็นการโจมตีธาตุ แล้วก็โจมตีได้หลายธาตุมากๆเลยนะ มีทั้งธาตุลม ธาตุสายฟ้า ธาตุน้ำ ธาตุน้ำแข็งก็มีครับ นามิจังเป็นตัวละครที่โจมตีได้โคตรจะหลายท่าเลยครับ ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ โอเคครับ มาต่อไปครับ เจอบอสครับ เป็นบอสบิ๊กมัมนะครับ ก็ค่อนข้างจะไม่เก่งหรอก แต่มันถึกครับ มันถึกโคตรโคตรไปเลย ก็นามิ นามิอะไร ก็ไอ้เจ้าบิ๊กมัมครับ บิ๊กมัมก็แพ้ธาตุน้ำนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย แนะนำเอาธาตุน้ำโจมตีใส่มันนะครับ ถึงจะโจมตีเข้าแรงนะครับ ถ้าเอาธาตุอื่นโจมตีใส่มันก็โจมตีเข้าอยู่ แต่ก็จะโจมตีไม่ได้แรงมากนะครับ ก็จะพอแบบกลางๆนะ แต่ถ้าเอาธาตุน้ำโจมตีไปก็จะแรงโคตรๆไปเลยนะครับ ก็หาเพื่อนดีๆลงหาเพื่อนที่มีค่าพลังเกิน 300,000 ครับ ก็จะผ่านได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ค่าพลังเกิน 300,000 250,000 ก็พอผ่านได้อยู่นะ แต่ 250,000 ก็จะต้องแบบว่าใช้เวลาในการผ่านด่านนานยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนมีพลังสัก 400,000 อะไรอย่างนี้ก็ผ่านได้ง่ายโคตรๆเลยนะครับ นามิจังตัวละครนี้ผมเพิ่งปั้นมาก็มีค่าพลังอยู่ที่ 380,000 นะครับ ก็แค่ 380,000 แหละ ผมคงไม่ปั้นขึ้นแล้วล่ะ เอามาไว้ใช้ผ่านด่านเฉยๆนะครับ ใส่ skill กันนัวมากๆ <laughs> ใกล้ตายแล้ว ก็ผมมีพลัง 380,000 เพื่อนอีก2คนก็มีพลังอยู่ที่ 400,000 คนหนึ่ง แล้วก็ 350,000 อีกคนหนึ่งนะครับ ก็ 300,000 up ขึ้นเนี่ย ผ่านได้ง่ายโคตรๆเลย เอ้า โอ้ เจอบิ๊กมัมตบ ก็ถ้าใครที่ชอบในนามิจังก็สามารถปั้นนามิจังแบบให้เทพๆไปเลยก็ได้นะมีค่าพลังกัน 4-5 แสนไปเลยก็ได้เพราะนามิจังเนี่ยใช้งานได้บ่อยนะครับใช้งานได้บ่อยมากๆเพราะนามิจังนั้นเป็นตัวละครที่มีท่าในการโจมตีค่อนข้างจะหลายธาตุนะครับหลายธาตุมากๆอย่างที่พูดไปเป็นตัวละครที่สามารถใช้งานได้บ่อยๆครับในการผ่านด่าน ผ่านธาตุลมก็ได้นามิจังก็มีการโจมตีธาตุลมธาตุน้ำธาตุสายฟ้าธาตุน้ำแข็งนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการโจมตีธาตุไฟเพิ่มเติมขึ้นมานะครับไม่แน่หรอกเพราะไหนๆมีธาตุเยอะขนาดนี้แล้วธาตุไฟอาจจะมีออกมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับ เป็นตัวละครที่ปั้นไว้เถอะควรจะปั้นไว้นะครับนามิจังเนี่ยเพราะใช้งานได้แบบดีมากๆ skill มันหลากหลายดีอะ คือ ตัวละครบางตัวเนี่ยก็จะมีท่าโจมตีแบบว่าธาตุน้ำอย่างเดียวเลยสายฟ้าอย่างเดียวเลยแต่นามิจังมันมีรวมไงมันเป็นตัวละครที่มีรวมนู่นรวมนี่อยู่ในตัวละครเดียวกัน ปั้นมาค่อนข้างจะคุ้มมากๆครับ ใกล้ตายแล้ว <laughs> มั่วสุดๆเลยมองไม่ออกเลยว่า skill ใครเป็น skill ใครนะ โอเคมาระเบิดพลังจบกัน ผมติด stun อยู่นะ อ่ะปิชากันไป skill ไม่ตาย โอเคครับก็ประมาณนะครับด่านของนามิจังแบบยากสุดนะครับก็ไม่ยากเย็นหรอกแค่คุณไป drop นามิจังแล้วก็ปั้นนามิจังให้มีค่าพลังสักประมาณ 250,000 300,000 นะครับประมาณ 250,000 300,000 คุณก็จะผ่านอีเวนต์ของนามิจังนั้นได้อย่างง่ายดายนะครับหรือถ้าคุณขี้เกียจปั้นนามิจังเหรอ ก็ใช้พวกโคล่าหรือจินเบที่เป็นการโจมตีธาตุน้ำก็ได้แต่ quest เนี่ย quest ของด่านนี้มันต้องเอานามิจังลงเล่นนะครับถึงผ่าน quest นะต้องเอานามิจังกับวิวิจังล่างที่มันมีให้ drop เนี่ยลงเล่นนะครับถึงผ่าน quest นะถึงคุณจะเอานามิจังหรือวิวิจังร่างอื่นเนี่ยร่างที่ไม่ใช่ร่างที่มัน drop เนี่ยไปลงเล่นก็ไม่ผ่าน quest นะครับต้องเป็นร่างนี้เท่านั้นถึงจะผ่าน quest นะครับ ก็ประมาณนี้ครับด่านของนายมิจังอีเวนต์ของนายมิจังครับยังไงก็ไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์โหลดกันอยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ